สอนวิธีการตั้งค่าเครื่องชงนะคะสำหรับเครื่องชงตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นเครื่องชง Expression iberital นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าเครื่องชงนะคะสำหรับเครื่องชงตัวนี้เลยค่ะนี่เลยที่อยู่ด้านหลังหน่อยนะคะ จะเป็นเครื่องชง Expression iberital นะคะเนาะซึ่งตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเครื่องชงที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นระบบแบบ 2 หม้อต้มค่ะ แล้วก็จะมีระบบ Heat Exchange นะคะร่วมเข้าด้วยนะคะสำหรับหัวกรุ๊ปนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆค่ะ ที่สามารถเล่นได้เยอะมากๆนะคะ เราสามารถตั้งค่าอุณหภูมิได้ค่ะ pre-infusion ได้นะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าหม้อ steam ได้นะคะสำหรับคนที่เล่น Latte Art ค่ะนะคะ เครื่องตัวนี้ก็เลยเป็นเครื่องที่ค่อนข้างแบบ professional มากนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะมีความพิเศษนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะคุณเน่ค่ะเคยรีวิวไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราก็เลยเอามาตั้งค่าเครื่องชงให้ดูนะคะ นี่เลย ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะโชว์เป็นชื่อร้านของตัวเองนะคะ ก็จะมีความแบบโดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ มีไฟค่ะ แล้วก็สามารถที่จะสั่งทำเป็นชื่อร้านของตัวเองได้นะคะ โชว์หลังเครื่องสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็มาพร้อมคู่กับตัวมาจิเตอร์นะคะ เป็นเครื่องบดค่ะ M13 นะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ มอเตอร์ใหญ่นะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ เสียงเขาไม่ดังด้วยนะคะ ตัวนี้เวลาที่เราบดออกมานะคะ เขาก็จะไหลออกมาเป็นสายเลยค่ะ ไม่ฟุ้งไม่กระจายนะคะ จะทำให้ไม่สูญเสียผงกาแฟนะคะ หรือว่าปริมาณกาแฟที่เราตั้งไว้เนาะ เครื่องนี้ก็สามารถที่จะมาตั้งค่าหน้าจอได้นะคะ เล่นสีได้ค่ะ ฟังก์ชันในเรื่องของเสียงได้นะคะ ปรับช็อตได้ค่ะ เล่นเป็น manual ก็ได้นะคะ 2 ตัวนี้มาคู่กันเนี่ยก็คือแบบโหเล่นง่ายมาก แล้วก็คุณภาพดีมากๆนะคะเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาตั้งค่าเครื่องชงตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องชงตัวนี้อยู่นะคะ ก็สามารถตั้งค่าตามหน่อยได้นะคะ หน่อยก็จะตั้งค่าตามสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะ ใช้เป็นสูตรแก้วอื่นๆนะคะ ก็สามารถตั้งค่าตามหน่อยได้นะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาตั้งค่าเครื่องชงค่ะ เราก็จะต้องไปตั้งช็อตกาแฟก่อนนะคะ หาช็อตกาแฟค่ะ ให้ได้ช็อตกาแฟที่ดีนะคะ หรือว่า perfect shot ของเราเนาะ ปรับยังไงนะคะ หรือว่าปริมาณกาแฟเท่าไหร่นะคะ temp เท่าไหร่นะคะ หาให้เจอก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมา ตั้งค่าเครื่องชงนะคะ ทีนี้ค่ะ การตั้งค่าเครื่องชงตัวนี้นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของ Copy ค่ะ เราตั้งค่าทางฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือทางฝั่งนี้นะ มันจะ Copy มาทางฝั่งขวาทันทีค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำกาแฟทั้งสองฝั่งนะคะ ตั้งค่าฝั่งนี้ปุ๊บ ฝั่งนี้เขาก็จะตั้งค่ามาด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวหน่อยมาเริ่มเลยดีกว่าเนาะหน่อยก็จะเริ่มตั้งค่านะคะ ตั้งแต่ช็อตแรกค่ะหน่อยจะตั้งค่าตัวนี้นะคะ เป็นน้ำปริมาณน้ำ1ออนค่ะ หรือว่า 30 ml นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะตั้งค่าเป็น 2 ออนค่ะ 60 ml ตรงนี้นะคะก็จะตั้งค่าเป็น 3 ออนค่ะ 90 ml ด้านนี้ก็จะตั้งค่าเป็น 4 ออนค่ะ 120 ml ด้านนี้นะคะ ปุ่มตรงกลางเลยค่ะ ก็จะเป็นปุ่ม manual นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มน้ำร้อนนะ ตัวนี้ค่ะก็เปิดปิดเองได้นะคะ เราต้องการน้ำร้อนมากเท่าไหร่ค่ะ ก็สามารถกดมาได้เลย เพราะว่าตัวนี้นะคะ หม้อน้ำร้อนกับหม้อหัวกรุ๊ปนะคะ เขาจะแยกส่วนกันนะคะ สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ แล้วก็อุณหภูมินะคะ ต้องบอกเลยว่าเขามีปั๊มตัวที่ใหญ่นะคะ เขาสามารถที่จะดูดน้ำขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ต้มน้ำได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะไปทำกาแฟกันก่อนดีกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งค่า1ช็อตก่อนนะคะ หน่อยก็จะหยิบ bucket 1ช็อตค่ะ ออกมาทำกาแฟก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากัน ใครอยากจะลองแบบนี้ก็ได้นะ เขาสามารถไว้ด้ามชงแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยใช้กับตัวนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ ไหลออกมาเป็นสายเลย นี่เลย นะคะ เป็นสายค่ะ ไม่ฟุ้งกระจายไม่หกเลอะเทอะนะคะ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะ อันนี้หน่อยได้ทำการเช็คช็อตเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราอยากได้ช็อตแบบไหนนะคะ ปริมาณน้ำเท่าไหร่เนาะ ปัดเศษกาแฟเรียบร้อย ทีนี้นะคะเราต้องมากดตัวตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะเข้าฟังก์ชันในการตั้งค่าเนาะกดค้างไว้ค่ะ แล้วหน้าจอตรงนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนไปนะ นี่เลยเป็น Manual Dose นะคะ ก็คือเข้าฟังก์ชันการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะกระพริบนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ นั่นแสดงว่าทั้งสองฝั่งจะต้อง Copy กันไปนะคะ เราตั้งค่า1ช็อตค่ะ พอเรากด1ช็อตนะคะ เราก็ดูสายกาแฟนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเวลาค่ะ เวลาตรงนี้เขาจะบอกตลอดนะคะว่า กี่วินาทีนะคะสำหรับการสกัดช็อตนะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจับเวลาไปด้วยค่ะ แล้วก็กดน้ำไปด้วยนะคะ ตรงนี้เขามีตัวจับเวลาให้เราแล้วด้วยนะ1ออนของเราค่ะ เราก็หา perfect shot ไว้ก่อนนะคะ พอเราได้น้ำต้องการแล้วค่ะ กดหยุดเลยนะคะ ตรงนี้ได้ 34 วินาทีก็ได้ตามจำนวนที่หน่อยต้องการนะคะ ก็คือ 1 ออนค่ะ จะไม่เกิน 30-35 วินาที แล้วก็มากดให้เขาจำนะคะ แสดงว่าด้านนี้ค่ะ 1ช็อตเขาจำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ 34 วินาทีโอเค 1ช็อตตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในปุ่ม 1 ออนตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งค่า 2 ออนต่อเลยค่ะ สลับด้ามชงนะคะ bucket 2ช็อตนะคะ น้ำไหล 2 ทางค่ะ เดี๋ยวอันนี้หน่อยก็จะใช้ตัวช่วยนิดนึงนะคะ เป็นตัวถ้วยโดสเนาะ ปึ๊บ ป้องกันไม่ให้กาแฟเขา หกได้นะคะ เพราะบางทีกาแฟเขาอาจจะฟูค่ะ ปึ๊บเหนือใต้ออกตกเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็มาตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ กดปุ่มตรงกลางนะคะ ให้เขากระพริบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาปุ่มที่2นะคะ ช็อตเข้าไปได้เลย เราก็จะตั้งค่าน้ำ2ออนนะคะ เราก็ดูน้ำให้ถึงน้ำสีดำๆนะคะ ให้ถึง2ออนค่ะ แล้วเราก็กดหยุดปุ๊บ นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ 40 วินาทีนะคะ ตามที่เราต้องการเนาะตั้งค่าน้ำ2ออนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มากดให้จำปุ๊บนะคะ เขาก็จำนะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าปุ่ม3ออนต่อค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ด้ามชงนะคะ bucket 2ช็อตนะคะ แล้วก็น้ำไหล2ทาง ต้องบอกว่าเสียงเขาแบบไม่ดังมากนะคะทำให้เราทำงานได้สะดวกนะคะสำหรับคนที่อยู่ในห้องแอร์เนาะ ปุ่ม3ออนนะคะ กดตรงกลางค่ะ เหมือนเดิมเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม3ออนทีนี้ค่ะหลายคนนะคะก็สงสัยค่ะว่าอ้าวถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม3ออนเนี่ยดึงน้ำให้เขายาวออกมานะคะ ทั้งหมด3ออนเลย เวลาเขาก็จะเกินไปใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะก็จะเป็นคำถามว่าแล้วเขาไม่ไหม้หรอเขาไม่มีกลิ่นขมใช่ไหมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่สูตรนะคะ เพราะว่าสูตรของใครค่ะก็จะ ใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้ค่ะ ปริมาณน้ำของเราเนี่ยเราก็จะตั้งค่าออกมาให้ได้ตามสูตรนะคะที่ใช้ค่ะ ระยะเกินไปเนี่ยค่ะเขาจะมีผลต่อรสชาติกาแฟไหม อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าส่วนผสมค่ะ เราใส่อะไรบ้างนะคะ ปุ๊บกดได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ3 on นะคะ กดให้จำค่ะ เสร็จเรียบร้อยจำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ไปปุ่มต่อไปได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลย มาถึงปุ่มสุดท้ายแล้วนะคะปุ่ม4 on ค่ะเราก็กดเหมือนเดิมนะคะ กดปุ่มสุดท้ายสังเกตดูนะคะทั้ง3ปุ่มได้ดับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ปุ่มนี้นะคะสาเหตุที่หน่อยตั้งค่าน้ำหลายๆปุ่มนะคะเป็นเพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างเมนูได้ค่ะอย่างเช่นปุ่มนี้ค่ะ1 on นะคะ1ช็อตเนาะหน่อยก็จะไว้สำหรับเมนูร้อนนะคะส่วนใหญ่แล้วเมนูร้อนก็จะใช้น้ำกาแฟแค่1 ออนค่ะหรือว่า1ช็อตนั่นเองนะคะส่วน2ปุ่มตัวนี้ค่ะเราสามารถสร้างเป็นแบบพวก espresso ร้อน double shot ได้นะคะหรือว่าเมนูร้อนที่ใช้ double shot ค่ะเราก็สามารถตั้งค่าหรือว่าใช้งานปุ่มนี้ได้นะคะและที่สำคัญเลยค่ะลาเต้เย็นของหน่อยนะคะสูตรของ Oriental Coffee ค่ะเราก็จะใช้แค่2 ออนค่ะสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยส่วนปุ่มตัวนี้นะคะเป็นปุ่ม3 ออนค่ะก็จะมีอเมริกาโน่นะคะคาปูนะคะแล้วก็มอคค่าค่ะใช้ปุ่มนี้ได้อะระหว่างที่เราคุยกันค่ะน้ำก็จะมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะกดหยุดได้เลยค่ะ4 ออนค่ะหน่อยก็จะให้ครีมาเขาเลยขึ้นมานะคะกดให้เขาจำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็เท่ากับว่าตอนนี้นะคะเราตั้งค่าทั้ง4ปุ่มค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะมาทดลองนะคะว่าเราใช้ ปุ่ม1ช็อตตัวนี้นะคะเขาจะจำกับปริมาณน้ำที่เราตั้งค่าทางฝั่งนี้หรือเปล่าเนาะเขาก็จะ copy มาจริงๆไหมนะคะเดี๋ยวหน่อยจะทดลองแบบ1ช็อตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไล่น้ำก่อนทุกครั้งที่ชงนะคะ เดี๋ยวเรามากดดูค่ะ เนี่ยค่ะพอเราใช้งานหัวกรุ๊ปไหนนะคะเขาก็จะมีรันตามหัวกรุ๊ปนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ทั้งสองฝั่งค่ะเขาก็จะมีบอกนะคะว่า GR1 ก็คือหัวกรุ๊ปที่1นะคะ ใช้งานอยู่ชงไปกี่วินาทีนะคะตัวนี้ค่ะใช้งานอยู่ชงไปกี่วินาทีนะคะ เนี่ยค่ะ GR2 ก็บอก second ได้บอก time ได้นะคะระยะเวลาก็จะใกล้เคียงกันนะ นี่เลยเห็นไหมคะว่าเขาตัดนะคะ1ออนค่ะเท่ากับปริมาณน้ำอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะที่เราตั้งค่าไว้นะทีนี้พอเราตั้งค่าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะมีการล้างเครื่องนะคะไปให้ด้วยเนาะทีนี้การล้างเครื่องนะคะหรือว่าการล้างหัวกรุ๊ปค่ะตัวนี้นะคะต้องบอกว่า สามารถที่จะล้างหัวกรุ๊ปอัตโนมัติได้นะคะเราก็จะตั้งค่าโดยที่ใช้เครื่องตัวนี้ค่ะที่เขามีอยู่ในฟังก์ชันของเครื่องอยู่แล้วนะคะ ล้างหัวกรุ๊ปอัตโนมัตินะคะทีนี้ค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการล้างหัวกรุ๊ปนะคะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมายืนรอหรือว่ายืนเฝ้านะคะเพราะระบบเครื่องชงตัวนี้ค่ะเขาจะมีระบบเครื่องชงล้างอัตโนมัตินะคะทีนี้ระบบเครื่องชงล้างอัตโนมัติค่ะเขาก็มีข้อดีหลายๆอย่างเลยนะคะหนึ่งเลยค่ะเขาจะไม่เสียเวลานะคะกับเราเนาะทีนี้ค่ะสมมุตินะ ในตอนเย็นนะคะที่เราจะปิดร้านนะคะเราอยากจะล้างก่อนสัก1หัวค่ะ1หัวกรุ๊ปนะคะเราก็สามารถรันล้างได้เลยนะคะส่วนอีก1หัวกรุ๊ปค่ะเราก็ยังสามารถใช้งานต่อได้นะคะเผื่อมีลูกค้าเข้ามาเนาะแล้วก็อยากจะขายนะคะต่ออีกสักระยะหนึ่งนะคะเราก็เปิดไว้1หัวกรุ๊ปก็ได้แบบนี้ก็ได้ค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปล้างหัวกรุ๊ปค่ะเราก็จะมาดูอุปกรณ์ก่อนเนาะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้นะคะตัวนี้เลยค่ะแปรงไว้สำหรับล้างหัวกรุ๊ปนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีขนาดที่สามารถเข้าไปแทรกทำความสะอาดพวกกากกาแฟใหญ่ๆนะคะได้เนาะตัวนี้นะคะเขาก็จะทำเป็นแบบทรงสูงแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้น้ำค่ะน้ำร้อนนะคะมาย้อนมาหามือเราได้นะคะทีนี้อุปกรณ์ต่อไปค่ะ ก็คือแผ่นยางดำนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีเป็นบาสเกตตันค่ะนะคะ คือบาสเกตที่เขาไม่มีรูตรงนี้ค่ะสลับเอาก็ได้นะคะแต่ว่าของหน่อยเนี่ยหน่อยสะดวกใช้ตัวนี้นะคะเขาใช้ง่ายค่ะแค่ปิดลงไปแล้วก็ใส่น้ำยาลงอัดไปค่ะสามารถใช้งานได้เลยนะคะส่วนน้ำยานะคะตัวนี้ก็เป็นน้ำยาล้างคราบหัวกรุ๊ปนะคะล้างคราบน้ำมันกาแฟค่ะสิ่งต่างๆที่เขาสกปรกนะคะอยู่ภายในหัวกรุ๊ปที่เราล้างไม่ถึงค่ะเขาก็จะไปช่วยขจัดคราบน้ำมันกาแฟนะคะที่เขาไปต่อท่อน้ำทิ้งนะคะไล่ท่อน้ำทิ้งออกเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดหัวกรุ๊ปกันก่อนนะคะหน่อยก็จะทำความสะอาดหัวกรุ๊ปด้านนี้ค่ะแล้วก็ด้านนี้เผื่อมีลูกค้าเข้ามาเราก็รอไว้ก่อนได้นะคะก่อนอื่นเลยล้างทำความสะอาดเล็กน้อยนะคะเอาเศษใหญ่ๆออกค่ะ คราบน้ำมันกาแฟนะคะที่มันติดที่มันเกาะอยู่ด้านข้างนะคะเอาแปรงช่วยถูเขาสักนิดนึงก่อนนะคะพอเสร็จแล้วเราก็มาตักน้ำยานะคะใส่ในด้ามชงที่เราเอาแผ่นยางดำนะคะปิดไว้เนาะใส่ลงไปค่ะประมาณสักครึ่งช้อนแต่ถ้าเกิดว่ามีการชงกาแฟที่เยอะค่ะรู้สึกว่าอยากทำความสะอาดหัวกรุ๊ปนะคะให้เขาได้สะอาดมากยิ่งขึ้นใช้1ช้อนก็ได้นะคะ อัดลงไปค่ะปุ๊บ แล้วก็ด้านหน้าจอนะคะของเรานะคะเขาจะมีขีดเป็นขีดแบบนี้ค่ะ3ขีดนะคะเรากดเข้าฟังก์ชันได้เลยค่ะแล้วเขาก็จะมีให้เลือกนะคะว่าตั้งเวลาไหมมีตัวจับเวลาหรือเปล่านะคะ มีการตั้งค่าในระหว่างที่ใช้งานหัวกรุ๊ปไหมนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่ล้างหัวกรุ๊ปอัตโนมัตินะคะปุ๊บกดลงไปค่ะที่เป็นรูปฟองอากาศแบบนี้นะคะก็จะให้มีเลือกหัวกรุ๊ปที่1ค่ะหัวกรุ๊ปที่2ค่ะหรือว่าออกกรุ๊ปนะคะก็คือทั้งสองฝั่งเลยนะคะกดลงมาสัมผัสลงมาได้เลยค่ะเขาก็จะเปลี่ยนสีแดงมาเป็นหัวกรุ๊ปที่2นะคะหน่อยจะทำการล้างหัวกรุ๊ปที่2นะเราพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็มาขีดถูกนะคะค่ะเราก็ ให้เขาจำอีกทีหนึ่งค่ะก็ถูกอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเขาจะมีช่องนะคะว่า ล้างทำความสะอาดอยู่นะ ตอนนี้นะคะเขากำลังครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มีทั้งหมด7ครั้งนะคะแสดงว่าเขาจะเปิดปิดเครื่องแบบนี้ค่ะเปิดรันออกเปิดปิดเปิดรันออกเปิดปิดแบบนี้นะคะประมาณ7ครั้งค่ะในการล้างน้ำยากับหัวกรุ๊ปนะคะตัวนี้เขาก็จะมีไฟกระพริบนะ เดี๋ยวเราก็รอจนกว่าเขาจะเสร็จนะคะเนี่ยค่ะพอเขาทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแจ้งกันทีค่ะว่าเขาทำไปกี่ครั้งแล้วนะคะระหว่างการทำอยู่เขาทำหัวกรุ๊ปที่เท่าไหร่อยู่นะคะหัวกรุ๊ปแรกจะไม่มีการล้างอยู่เขาก็จะว่างเปล่านะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเขาก็จะหยุดนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะขีดถูกค่ะให้เราขีดถูกนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเขาเข้าสู่โหมดหน้าปกตินะคะ นี่เลยล้างทำความสะอาดแล้วน้ำตะกี้ก็จะออกแนวสีน้ำตาลหน่อยๆนะ โอเคค่ะทีนี้ค่ะพอเราล้างน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาล้างน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบนะคะทีนี้เราก็ใส่ไปเหมือนเดิมได้เลยค่ะโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำยาตัวนี้แล้วนะเพราะว่าในการที่เราล้างน้ำยาไปหนึ่งรอบนะคะหรือว่าผงล้างเครื่องไปอะค่ะเป็นหนึ่งรอบนะเราก็ต้องมารันค่ะแบบนี้อีกโดยที่ใช้น้ำเปล่านะคะที่เขามาล้างหัวกรุ๊ปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกดตัวเดิมเลยค่ะ สามเหลี่ยมสามขีดนะคะแล้วก็ฟองอากาศตัวนี้ค่ะ ปุ๊บ แล้วก็เลือกหัวกรุ๊ปนะคะขีดถูกค่ะแล้วก็ขีดถูก นะคะก็จะเข้านะคะโหมดการล้างเครื่องชงอัตโนมัติค่ะต้องบอกว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะพอเขามีลูกเล่นให้เราเล่นแบบนี้ค่ะดีไซน์เขาก็สวยด้วยนะคะมันก็จะสะดวกสบายสำหรับเรานะคะ ระหว่างที่เขารันไปอยู่นะคะหน่อยก็จะบอกข้อดีเนาะสำหรับในเรื่องของเครื่องชงนะคะข้อดีของเขานะคะก็มีหลายข้อมากเลยนะคะตอนนี้นะคะที่เรานำเอามาใช้ตรงนี้ค่ะที่หน้าร้านนะคะอย่างหนึ่งเลยนะคะที่เห็นได้ชัดค่ะก็คือตรงแผงด้านหน้านะคะในการวางแก้วค่ะตรงนี้เขากว้างมากๆเลยนะคะมันสะดวกสบายมากเลยค่ะเวลาเราจะวางอะไรนะคะโดยที่มันแบบไม่มีความกระทบกระทั่งนะคะแล้วก็มีพื้นที่ให้เราค่ะได้วางใช้สอยได้เยอะนะคะ สะดวกนะคะ เพราะว่าหน้าด้านบนตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีแบบแนว slope ไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กดถูกเหมือนเดิมนะคะ พอเอาออกมาแล้วค่ะ ก็จะใสสะอาดเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปล้างก้าน steam นมต่อนะคะ นะคะ หน่อยก็จะมาล้างก้าน steam นมให้ดูนะคะ ทีนี้อุปกรณ์ที่หน่อยจะเตรียมไว้ล้างก้าน steam นมนะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ น้ำยานะคะ ไว้สำหรับล้างก้าน steam นมโดยเฉพาะค่ะ ทีนี้ค่ะ อีก 2 ตัวที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็น pitcher ค่ะ pitcher ไว้สำหรับใส่น้ำเปล่าค่ะ อุณหภูมิปกตินะคะ เราจะใส่น้ำยาค่ะ ไว้ 1 แก้วนะคะ ไว้ล้างน้ำยาก่อน 1 รอบ แล้วก็ไว้ล้างน้ำเปล่าอีก 1 รอบนะคะ ทีนี้ปริมาณน้ำยาที่เราใช้ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 10-15 ml ค่ะนะคะ ถ้าเป็นเครื่องตัวใหญ่หน่อย หรือว่า pitcher ตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ หน่อยก็จะใส่ 15 ml ถ้าเป็นเครื่องตัวเล็ก pitcher ตัวเล็กนะคะ หน่อยก็จะใส่ 10 ml นะคะ นี่เลย 15 ml นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เทลงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นผงล้างหัวกรุ๊ปนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างก้าน steam นมตัวนี้นะคะ ของเขาค่ะทำมาไว้สำหรับเครื่องชงโดยเฉพาะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ทำไว้เป็น food grade ด้วยนะคะ หน่อยก็จะไล่น้ำนิดนึงนะคะพอไล่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมานั่ง steam ได้เลยนะ ก็สามารถวาง pitcher ไว้เฉยๆได้นะคะ แล้วก็เป่า steam ได้เลย เป็นไง หน่อยแทบไม่ต้องจับเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณไหนก็ประมาณที่เรียกได้ว่าเกือบเดือดนะคะ หรือว่านานแค่ไหนก็ได้นะคะ ที่เราแช่ไปเสียงเขาวีดปีดแล้วเราก็เอาออกนะคะ ล้างน้ำยาเสร็จปุ๊บก็ล้างน้ำเปล่าต่อได้เลยค่ะ วางไว้เหมือนเดิมได้เลย พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะล้างสัก2รอบ3รอบก็ได้นะคะ เอาตามใจฉันได้เลยนะคะ ส่วนด้านนอกค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังเห็นว่ามันมีขาวๆเกาะอยู่นะคะ ใช้ผ้าหมาดๆนะคะ เช็ดทำความสะอาดเขารอบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป่าไล่ทิ้งสัก1ครั้งค่ะ เนาะเนี่ยค่ะ ก็จะมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในการทำความสะอาดก้าน steam นมนะคะ ในส่วนที่เหลือค่ะ อีก1หัวกรุ๊ปหรืออีก1ก้าน steam นมก็ทำเหมือนกันนะคะ หรือว่าเราจะทำพร้อมๆกันทั้ง2ฝั่งก็ได้ค่ะ เราค่อยมาล้างก้าน steam นมข้างละฝั่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ปิดร้านได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะของการปิดร้านค่ะ หน่อยแนะนำนะคะ ควรทำทุกๆวันนะคะ เพราะว่าอะไรที่เราใช้ร่วมกับของดื่มของกินของทานนะคะ เราก็ควรทำให้สะอาดเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะช่วยรักษา maintenance เครื่องได้ดีมากๆเลยค่ะ ช่วยยืดอายุของตัวเครื่องนะคะ ได้ใช้ไปในระยะยาวด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร มีคำถามอะไรอยากให้หน่อยมารีวิวในการล้างเครื่องชงตัวไหนนะคะ หรือว่าตั้งค่าเครื่องตัวไหนนะคะ ก็บอกเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับทุกๆคนได้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ